ถึงช่วงของคุณพระโชว์
อืม
วันนี้มีเรื่องราวดีๆมีโชว์ดีๆมาฝากแฟนๆของคุณพระช่วยนะครับ
ครับ
นี่เป็นโชว์จากคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดใครไม่ได้ไปดูนี่โอ้โห
โอ้โห
เสียดาย
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรฮะ
ครับ
วันที่7วันที่8พฤศจิกายนนี้นะครับ
อ่า
ครับ
ที่โรงละครอักษราซอรางน้ำ
เอ
นะครับ King Power นะครับผม
อ สนใจติดต่อไทย Ticket Major
นะครับผม
ครับผม
ก็รีบจองตั๋วกันเข้ามาแล้วก็รับประกันความสนุกสนานนะครับผม
วันนี้กลิ่นไอ
เราจะขอนำเสนอบทเพลงเพลงนี้ที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครับ
อืม
นี่คือเพลงที่มีชื่อว่าคู่กรรม เพลงนี้ขับร้องโดยคุณเบนชลาทิศแล้วก็น้องลูกโป่ง AF4 โอ้โห
เป็นการเรียกน้ำย่อยครับก่อนไปชมคอนเสิร์ตจริงๆครับ
ครับ ครับ
ที่สำคัญนะครับเราได้รวบรวมคู่พระคู่นางของ
โอ้โห
คู่กรรมไม่ว่าจะเป็นละครจะเป็นภาพยนตร์ครับ
ภาพยนตร์ท่านผู้ชมก็คงจะจำได้นะครับเรื่องราวของคู่กรรมนะครับพระเอกจากญี่ปุ่นนะ
ครับโกโบริ
อ๋อ
นางเอกก็อังสุมาลินนะครับผม
ครับผมเปรี้ยงป้างที่สุดเลยโอ้โห
โอ้ โห ธงชัยแม็กอินไต
ธงชัยผสมตีนะครับผม
นี่เขาเล่นเรื่องปอบ
ไปขอเขาเล่นเขาไม่ให้เล่นคู่กรรมเนี่ยฮะท่านดูดีนะครับ
อ๋อ คู่กับ คู่กวางกมลชนก
คู่กรรมมีคุณธงชัยผสมติเล่นด้วยนะครับผมเป็นทหารญี่ปุ่น
ใช่
ใส่หมวกปิดหน้าปิดตาเดินมาแล้วถูกยิงตายชาเดียว คืออยากเล่นด้วยอ่ะ
น่าสงสารเนาะ
แล้วก็ไปคุยกับลูกว่าพ่อเล่นลูกคู่กรรม
ฟังแล้วน่าสงสารฟังแล้วน่าสงสารจังเลยอ้าวถ้าอยากใกล้ชิดอยากฟังใกล้ๆน้ำเสียงแบบแหมเหมือนกระซิบข้างหูต้องไปชมครับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดง
ครับ
ใช่
สดนะครับ
อืม
ครับผมแล้วก็พิธีกรเราสามท่านนี้ใช่
อยู่ตลอดงาน
ครับผม
นะครับผมพร้อมที่จะมอบความสุขให้กับท่านครับแล้วก็ไปเจอกันนะครับวันที่7 ถึง 8นะครับ
และที่สำคัญนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับสามารถสั่งจอง DVD นะครับคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดได้แล้วนะครับโทรมาที่บริษัท Workpoint มีจำนวนจำกัดมากนะครับแล้วขอขอบคุณพี่ตาพี่จิกนะครับซึ่งจะให้เราคนแผ่นละบาทโอ้โห
ครับ ขายได้เท่าไหร่ให้เลยไม่รอเท่าไหร่อะ เขาพูดจริงป่ะเนี่ย
นะ
เขาพูดจริงป่ะ
เขาไม่พูดผมพูดเอง ก็สั่งจองหรือโทรมาจองที่บริษัท Workpoint นะครับ
นะครับเอาละครับเพลงคู่กรรมหนึ่งในเพลงไพเราะในคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดพร้อมแล้วครับ จะไพเราะขนาดไหนเชิญทุกท่านสดับรับชมได้ณบัดนี้ครับ
เป็นนรกฉันหรือสวรรค์แกล้ง แกล้งทรมาน ให้ฉัน ได้เจอ
เกลียดชิงชัง สุดท้าย รักเธอ แต่พอเพลอ รักเธอ ดับสูญ
เวรกรรมหรือไรแต่ปางไหนนั้น
สุขเพียงชั่ววัน แต่ช้ำทวีคูณ
ให้ห่างไกล สุดฟ้าดู
สูญสิ้นเธอ ตลอดกาล อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน
ฐานันดรใดๆทุกสถาน
ดล ให้เรา ได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ ได้ไหม
วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก เลือกเธอรักเธอ ไม่รักลา
ดังหิ่งห้อยเฝ้าคอยจนชีพวาย ใต้ลำพูรอคู่กรรม อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน
ฐานันดรใดๆทุกสถาน ดล ให้เรา ได้พบเจอกันคู่กัน วอนสวรรค์ ได้ไหม วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก เลือกเธอรักเธอ ไม่ร้างลาไกล
นั่งหิ่งห้อย เฝ้าคอยจนชีพวาย
ใต้ลำพู รอคู่ กรรม